ท่านผู้ชมครับวันนี้ครบรอบ 1 ปีพอดีครับสำหรับการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของโรดริโก ดูเตเต้ปรากฏว่ามีนักข่าวถามเขานะครับว่าเขานั้นให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ในการที่ดำรงตำแหน่งมาครบ 1 ปี ปรากฏว่าดูเตเต้บอกว่าไม่สามารถตอบได้จะบอกได้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อดำรงตำแหน่งครบ 5 ปีแล้วเท่านั้นครับ
Sir, how would you assess your first year in power?
ดูเต เต้ให้สัมภาษณ์ที่เมืองดาวาว
This is your first year na po.
บ้านเกิดของตัวเองเมื่อวานนี้นะครับว่าเขาไม่ใช่คนที่ชอบให้คะแนนตัวเองครับมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่จะประเมินเขาซึ่งจะให้คะแนนดีมากหรือแย่มากเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นหากใครไม่สบายใจกับสิ่งที่เขาทำก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธครับเขาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเขาจะไม่ประเมินตัวเองซึ่งก็เหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะที่ต้องรอจนกว่าจะสุดทางถึงจะบอกได้ว่าเป็นยังไงและหากเขามีชีวิตอยู่จนครบวาระในปี 2565 เขาถึงจะบอกว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
In the Philippines will continue
ผลสำรวจคะแนนนิยมหลายครั้งตลอด 1 ปีที่ผ่านมาพบ นะครับว่าเขามีคะแนนนิยมสูงมากโดยเฉพาะ
and it will be relentless.
ผลสำรวจล่าสุดครับที่พบ
And I will not count
ว่าผู้ตอบคำถาม
the dead bodies.
75% พอใจกับผลงานของรัฐบาลครับ
I will just say, continue.
ผู้นำวัย 72 ปีทำสงครามกวาดล้างยาเสพติดได้อย่างจริงจังตามที่หาเสียงไว้ครับแต่ว่าก็เจอทั้งเสียงวิจารณ์และเสียงเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับเขาจากการปราบปรามที่นองเลือดจนทำให้มีผู้ต้องสงสัยถูกตำรวจสังหารไปแล้ว 3,116 คนและมีผู้เสียชีวิตจากฝีมือของคนไม่ทราบกลุ่มอีก 2,098 คน นอกจากนี้ครับดูเตเต้ยังปรับ
Putang ina, mamurahin kita dyan sa
ทิศทางนโยบายต่างประเทศทำให้ความสัมพันธ์กับสหรัฐที่เป็นพันธมิตรเก่าแก่ต้องสั่นคลอนเมื่อประกาศแยกทางกับสหรัฐในด้านการทหารและเศรษฐกิจแล้วก็หันไปตีสนิทกับจีนและรัสเซียแทนนะครับในขณะนี้ครับดูเตเต้ก็กำลังเผชิญศึกหนักจากกลุ่มติดอาวุธมาอูเต้ที่สวามิภักดิ์ต่อกลุ่ม IS ที่กำลังยึดพื้นที่ในเมืองมาราวีบนเกาะมินดาเนามานานกว่า 1 เดือนแล้วและแม้กองทัพใช้ทั้งการโจมตีทางอากาศและการต่อสู้ภาคพื้นดินก็ยังไม่อาจกำราบได้จนสร้างความกังวลใจให้อย่างมากครับถึงขนาดที่ดูเตเต้นั้นยอมรับเลยว่าเรื่องนี้ทำให้เขาเครียดจนต้องเกาศีรษะจนผมร่วงไปหมดแล้วครับเมื่ออ่านข่าวการสูญเสียชีวิตของทหารในแต่ละวัน ขณะที่นักลงทุนก็กำลังจับตาดูนะครับว่าดูเตเต้จะสามารถปฏิรูประบบภาษีและเดินหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐานได้ยังไงรวมทั้งแสดงความกังวลต่อสุขภาพของเขาที่มีโรคประจำตัวหลายโรคหลังจากไม่ปรากฏตัวติดกันนานถึง 6 วันนับจากวันที่ 20 มิถุนายนจนกระทั่งรัฐบาลต้องออกมายืนยันว่าดูเตเต้ยังแข็งแรงดีครับ